อุทยานศาสนาพระโพธิสัตว์กวนอิม หมู่ที่ 2 ตำบลพุสวรรค์ อำเภอแก่งกระจาน ขอเชิญร่วมงานบำเพ็ญกุศลวันอาจาริยบูชาแด่พระอาจารย์อาริยังโสภิกขุ ศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.
ใครคนหนึ่งทำงานเพื่อสันติภาพ
สุชาติโกศลกิติวงศ์ นักต่อสู้เพื่อสันติภาพครบ
ใครคนหนึ่งทำงานเพื่อศาสนา
20 ปี พุทธศักราช 2568 ณ อาคารบรมครู อุทยานศาสนาพระโพธิสัตว์กวนอิม ตำบลพุสวรรค์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ในวันอังคารที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2568 เวลา 9:30 น.ถึง 15 น.โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดงานคือ 1. เพื่อรำลึกถึงคุณูปการของพระอาจารย์อาริยังโสภิกขุ ศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.สุชาติโกศลกิติวงศ์ 2. เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่เสียสละอุทิศชีวิตเพื่อให้โลกเกิดสันติภาพ วาทะนักต่อสู้เพื่อสันติภาพ ศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.สุชาติโกศลกิติวงศ์ คำปราศัยต่อสมาชิกองค์การศาสนาและสันติภาพแห่งเอเชีย ณ หุบผาสวรรค์เมืองศาสนาเมื่อวันที่
โลกนี้ไม่มีใครอยู่คำฟ้า
11 พฤษภาคม 2520 ทุกวันนี้การที่โลกไม่สงบนั้นเกิดจากหลักความจริงที่ว่าผู้นำประเทศส่วนมากตกเป็นทาสของความโลภ
ล้วนแล้วเกิดมา ใช้เวรและกรรมทุกคน
ในการสะสมอาวุธและวางแผนการทำลายซึ่งกันและกัน
มั่งม
โลกจะเกิดสันติภาพนั้น
ีผู้ดี
ได้ก็ด้วยผู้นำศาสนาต้องร่วมมือกันและวาง
หรือไพร่รวยจน เกิดมาตายทุกคน
ความแตกต่างเหล่านั้นเสีย แม้ว่าเราจะแตกต่างกันในด้านเชื้อชาติประเพณีทางศาสนาและภาษาก็ตาม
แค่ ไม่พ้น 100 ปี ดับแล
แต่จิตใจเราต่างเข้าใจซึ่งกันและกัน
้วชื่อเสียงยังก้องกังวาน
ศาสนาเท่านั้นที่จะป้องกันสงครามโลกที่กำลังจะเกิดขึ้นได้
ถึงชั้นลูกหลาน
ปัญหาที่ขัดแย้งกันคือทำอย่างไรผู้นำศาสนาจึงจะสามารถทำให้ประชาชน
วิจารณ์ทั้งชั่วและดี โลกเรา รุ่งเรืองถึงขีดป่านนี้
เข้าถึงศาสนาที่ตนนับถือ
ขนาดจิตใจมนุษย์สิ ไม่สูง โลกนี้ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ล้วนแล้วเกิดมา ใช้เวรและกรรมทุกคน มั่งมีผู้ดีหรือไพร่รวยจน เกิดมาตายทุกคน แค่ไม่พ้น100 ปี ดับแล้วชื่อเสียงยังก้องกังวาน ถึงชั้นลูกหลาน วิจารณ์ทั้งชั่วและดี โลกเรา รุ่งเรืองถึงขีดป่านนี้ ขนาดจิตใจมนุษย์สิ ไม่สูงตามโลกวิไล อย่ามัวหลงว่าโลกนี้มีเพียงชาตินี้ หันมาสร้างกรรมดีไว้รอวิมานพบใหม่ ดับไปแล้วให้รุ่นหลังอาลัยคลั่งไคล้ ปรบมือให้ทุกสมัย ได้ภูมิใจไปชั่วนิรันดร์